สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะ Nicki Mano นะคะ หรือนิกกี้กมลลักษณ์มโนกุลอนันต์ค่ะ นิกกี้เป็นนักจิตวิทยาและนักจิตบำบัดค่ะทำงานอยู่ในภาคพื้นยุโรปนะคะ อาศัยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ นิกกี้ทำคลิป YouTube แล้วก็ YouTube Channel นี้ขึ้นมานะคะ เพื่อที่อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ เพราะว่านิกกี้เองก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศมาเป็นเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เป็นตั้งแต่ผู้หญิงจนเป็นคุณแม่และจนเป็นผู้หญิงที่ทำงานนะคะ นิกกี้ประสบค่ะกับปัญหาแม้กระทั่งของตัวเองหรือของเพื่อนๆ คนไข้หลายๆคนนะคะว่าการใช้ชีวิตในต่างแดน ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ชีวิตเหมือนขึ้นสวรรค์พวกเราอยากมาต่างประเทศนะคะ แต่พอมาจริงๆแล้ว ชีวิตมันมันยากมันใช้ยากนะคะ เวลาเราเครียดเราก็ไม่มีพี่น้อง ไม่รู้จะไปหาใครนะคะ เวลาที่ไปหาคุณหมอหรือนักจิตวิทยาที่นี่เองก็ตาม คุยกับเขาเราก็ไม่รู้เรื่องด้วยความแตกต่างกันทางด้านวัฒนธรรมและทางด้านภาษานะคะ ดังนั้นด้วยหน้าที่ของนิกกี้นะคะที่เป็นคนหนึ่งที่ทำ หน้าที่เป็นนักจิตวิทยาที่นี่นะคะ นิกกี้อยากจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะในเรื่องของเคล็ดลับการใช้ความ รู้ทางด้านจิตวิทยาและทางด้านพุทธศาสนานะคะ หรือนิกกี้อยากจะเรียกว่าการใช้เคล็ดลับ ในการใช้ชีวิต ด้วยวิถีทางพุทธจิตวิทยานั่นเองนะคะ นิกกี้อยากจะแบ่งปันกับเพื่อนๆนะคะ อยู่อย่างไรให้มีความสุขในต่างแดนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกชอบนะคะ แล้วก็เห็นว่าคลิปที่เราทำไว้ดีมีคุณค่านะคะ ช่วยในการแก้ไขปัญหาได้ ช่วยในการคลายทุกข์ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นเคล็ดลับในการใช้ชีวิตได้ ขอให้กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งที่ YouTube Channel นี้นะคะ หรือแม้กระทั่งแชร์คลิปนี้นะคะ ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆค่ะ เพื่อที่พวกเราจะได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ช่วยเหลือกันได้ท่วงทันนะคะ ช่วยกันแก้ปัญหาได้นะคะ ท้ายสุดนี้นิกกี้ขอให้ทุกๆคน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีสติและรอบคอบนะคะ นิกกี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ